แจกฟรี F ห้า Boost VEEZ V สอง เก้าใบ มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท สุดฮิตในตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกฟรีเทอร์โบ F ห้า BOOST VEEZ V สอง ตัวนี้นะคะ เก้า ใบนะคะ มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยเพียงพี่อยากรู้ว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะ
ว่า
เป็นชิ้นส่วนของอะไร
อืม
อันนี้คือสินค้าชิ้นใหม่ของเราที่เรากำลังทำอยู่
product ใหม่ product ใหม่
อ่า product ใหม่ของเราแม็กคิดว่าเป็นอะไรรู้เปล่า
อืม ผมว่าแทงหม้อน้ำ
ใช่หรอ
หม้อน้ำเล็กๆหน่อย
หม้อน้ำเล็กหรอ
เบนซิน
พี่ว่าใหญ่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
รูปร่างแม่งโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย
อาจ อาจจะแค่นี้อ่ะหรือไม่ก็อืม
ของอะไร ใครอยากได้เทอร์โบลูกนี้นะคะ เพียงแค่ตอบคำถามง่ายๆ
อืม
สาม ข้อนี้นะคะ ข้อแรกสินค้าตัวนี้คืออะไร เช่น
เช่นเทอร์โบหม้อน้ำเพลาจานเบรกอะไรก็ว่ามาเลยครับ
อ่า ข้อที่สองใส่รถยี่ห้ออะไรเอ่ย
อืม
เช่น
Ford Isuzu Toyota อะไรอย่างนี้ตัวอย่างนะครับ
อ่า ส่วนข้อที่สามสินค้าตัวนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ตอบถูกหรือว่าใกล้เคียงที่สุดเท่านั้นนะคะ
เท่าไหร่
แล้วก็กติกาการตอบคำถามเป็นไงบ้างคะน้องแม็ก
กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นแบบสาธารณะนะครับ
อ่า
แล้วก็ตอบคำถามใต้คลิปนี้ในเพจ Facebook เราเท่านั้นนะครับตอบถูกคนแรกนะครับแจกฟรีรับไปเลย F ห้าสิบห้า Boost Weed V สอง ท้าย เก้า ใบครับผม
ฮิตมากนะ
ฮิตมากแล้วก็วีดมาก
สุดๆไปเลย
สุดๆครับอันนี้รับฟรีไปเลยแล้วก็เราจะประกาศผลในวันที่
โอเค อ่ะ
หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับที่หน้าแฟนเพจสยามมอเตอร์สปอร์ต
อย่าลืมรีบกดไลค์กดแชร์รีบตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ครับผม
ดูอีกทีหนึ่งมันคืออะไร ใส่ในรถอะไร แล้วตอบเข้ามานะจ๊ะ
ทายกันเข้ามาได้เลย
อ่า